วันนี้รู้สึกว่า <coughs> ว่าจะใช้กล้อง กล้องหน้าจาก iPad Air เนี่ยรู้สึกว่ามันจะ เอ่อมันน่าจะใช้ได้อะ คุณภาพเอ่อรับคุณภาพของภาพแล้วก็เสียง <coughs> ดูแล้วมันก็ น่าจะโอเคกว่า เพราะว่าไอ้ GoPro เนี่ย คือมันมีปัญหาเรื่องเรื่องเสียง นะคือมันจะมี sound noise เยอะ แต่ไอ้ iPad Air เนี่ยนะ คุณภาพภาพเนี่ยมันก็ใช้ได้ แล้วก็เสียงนี่รู้สึกมันจะดีกว่า เดี๋ยวลองดู และอย่างคือมันก็ไม่ยุ่งยากอะไร ส่วนไอ้ GoPro นี่ก็ ใช้ภาพอย่างเดียว คือยิ่งเป็นมุมกว้าง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยก็โอเคละมันก็ work เหมาะกับงาน นะส่วนการเซลฟี่เนี่ยน่าจะใช้ iPad Air เนี่ยมันน่าจะ work นะ ทีนี้ไอ้ปัญหาเรื่องไอ้ reframe เนี่ยจบละ เพราะว่าหลังจากที่ไปล้างเครื่อง ที่ iCare โรบินสันเนี่ยก็ใช้ได้แล้วปกติแล้ว นะก็ทุกอย่างก็ปกติราบรื่นดี